ครับที่จบไปแล้วนั้นเป็นพิธีรำบวงสรวงอัฐมีบูชาถวายองค์พระศาสดาโลก เป็นการรำบวงสรวงที่มีความงดงามตระการตาน่าประทับใจอย่างยิ่ง ซึ่งถือได้ว่าการรำบวงสรวงนี้เป็นการนำถวายเป็นพุทธบูชาด้วยเช่นกัน ขอเรียนเชิญผู้ร่วมรำบวงสรวงทุกท่าน ยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วหันหน้ามาสู่เวที เรียนเชิญครับ
ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญตัวแทนผู้รำบวงสรวง รับมอบของที่ระลึกจากพระครูสิริบุญญาภิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอนครชัยศรีเจ้าอาวาสวัดสำโรงประธานฝ่ายสงฆ์ ขอเรียนเชิญผอ.ดาวสวรรค์พ่วงสมจิตผู้อำนวยการโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ตัวแทนผู้ร่วมรำจากภาคส่วนโรงเรียน และขอเชิญคุณณัฐนันท์เอี่ยมจรตัวแทนผู้ร่วมรำจากภาคส่วนชุมชนค่ะ ขึ้นบันไดด้านขวามือนะคะ เชิญเลยค่ะ
สำหรับของที่ระลึกนี้ได้รับเมตตาจากท่านพระครูนวกิจโสพลท่านเจ้าอาวาสวัดใหม่สุคนธาราม ได้มอบของที่ระลึกนี้ให้กับผู้ร่วมรำบวงสรวงทุกๆท่านนะครับ ทราบว่า ของที่ระลึกนี้ได้จัดสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับก็จะมีคุณค่าสำหรับ ผู้ร่วมรำบวงสรวงทุกๆท่านนะครับ ซึ่ง
ค่ะขณะนี้ก็ตัวแทนนะคะผู้ร่วมรำบวงสรวงได้รับมอบของที่ระลึกจากท่านประธานฝ่ายสงฆ์นะคะโดยได้รับความเมตตาจากพระวคุพระครูนวกิจโสพลเจ้าอาวาสวัดใหม่สุคนธารามนะคะซึ่งนอกจากท่านจะสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้อย่างเต็มที่ขบวนแห่ท่านก็สนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นกันนะคะ ค่ะ
ครับในระดับเดียวต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์ ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับผู้รำบวงสรวงทุกๆท่านนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านด้านหน้าเวทีครับ เรียนเชิญกลุ่มสจ ทุกท่านนะครับแขกผู้มีเกียรติด้านบนเวที เรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีนะคะท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมและท่านสจนะคะซึ่งวันนี้ก็ได้มาร่วมพิธีในครั้งนี้นะคะ เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการด้วยนะคะท่านปลัดอาวุโสอำเภอนครชัยศรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีมหาโพธิ์แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้นำชุมชนในตำบลวัดละมุดและตำบลศรีมหาโพธิ์นะคะ เก็บภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
ครับสำหรับการรำบวงสรวงเมื่อสักครู่นี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านดรอนุวัฒน์ นกดารานะครับกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมก็ได้ให้เกียรติร่วมรำกับพี่น้องผู้รำบวงสรวงด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านดรอนุวัฒน์ นกดาราเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับชุมชนตำบลวัดละมุดของเรานะครับ
ค่ะเดี๋ยวโอกาสต่อไปนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดละมุดจะได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีนะคะ เจ้าหน้าที่เตรียมของที่ระลึก ขอเรียนเชิญนายกอธรสูงจันทร์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดละมุดนะคะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับท่าน นายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นะคะ
ครับก็เพื่อเป็นการขอบคุณท่านนายกจิรวัฒน์ที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดงานอัฐมีบูชามาอย่างยาวนานทุกๆปีที่ผ่านมานะครับท่านก็ให้การสนับสนุน งบประมาณ เพื่อให้การจัดงานอัฐมีบูชาของวัดใหม่สุคนธารามนั้น มีความยั่งยืนยิ่งใหญ่ตลอดไปนะครับท่านก็ได้กล่าวเมื่อสักครู่เลยนี้ว่าท่านจะให้การสนับสนุนทุกครั้งที่ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลบรมุตหรือผู้จัดงานอัฐมีบูชาจะขอสนับสนุนงบประมาณจากท่านนะครับท่านก็จะให้การสนับสนุนตลอดไป
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราได้มอบให้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะเป็นหัตถกรรมจากสานผักตบชวาแล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำพริกในตำบลวัดละมุดของเรานะคะโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วก็ขอ
ครับ ขณะนี้ท่านประธานฝ่ายฆราวาสก็จะได้เดินทางกลับนะครับ งานอัฐมีบูชาของวัดใหม่สุคนธารามแห่งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจาก